ดวงชะตารายวัน วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณต้องใช้ความนิ่ง และความสติปัญญาเข้าสู้ แม้ว่าภาพรวมของวันจะเป็นวันมงคล แต่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ มีพลังขัดแย้งกับพลังที่นุ่มนวลของดาวศุกร์และดาวจันทร์อยู่บ้าง อาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม พลังที่แข็งแกร่งของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเป็นเกราะป้องกัน และมอบทางออกที่ดีให้คุณ ขอเพียงคุณไม่ใจร้อน วันนี้เหมาะสำหรับการวางแผนแก้ไขปัญหาเก่าๆ มากกว่าการเริ่มต้นปะทะในสิ่งใหม่ การงาน การงานอาจมีแรงกดดัน หรือมีเหตุให้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะคารมกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ แต่หากคุณใช้เหตุผลและแสดงความตั้งใจจริง ผู้ใหญ่จะมองเห็นและให้การสนับสนุน การนำเสนอผลงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ควรเน้นข้อมูลที่หนักแน่นและแผนการที่รัดกุมมากกว่าการใช้คำพูดสวยหรู โอกาสในการทำงานเสริมยังมีอยู่ แต่ต้องเป็นงานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณจริงๆ การเงิน รายรับยังคงมีเข้ามา แต่รายจ่ายก็มีเกณฑ์สูงเช่นกัน โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกิดจากความใจร้อน หรือการซ่อมแซมสิ่งของ การลงทุนในวันนี้ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ เพราะกรรมชักชวนของผู้อื่น การเจรจาผลประโยชน์ต้องชัดเจนในเอกสารสัญญา อย่าไว้ใจเพียงคำพูด ข้อควรระวังคือ การเสียเงินเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หรือการพนันขันต่อ ความรัก คนโสดอาจได้พบเจอคนที่น่าสนใจ แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจน หรืออาจเป็นคนที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว และร้อนแรง ต้องใช้เวลาในการพิจารณาให้ดีว่าเขามีความจริงใจมากน้อยเพียงใด อย่าเพิ่งรีบร้อนทุ่มเทใจให้ทั้งหมด คนมีคู่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ร้อน หรือคำพูดที่อาจกระทบกระทั่งกันได้ง่าย พลังของวันนี้อาจทำให้คุณหรือคนรักหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ พยายามใจเย็นๆ และหาเวลาผ่อนคลายร่วมกัน หากผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยความเข้าใจ ความสัมพันธ์ก็จะยังคงมั่นคง สุขภาพ สุขภาพกายต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความประมาท เช่นมีดบาด ของร้อนลวก หรือการเจ็บป่วยกระทันหันที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือความดันโลหิต ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพใจ จิตใจอาจไม่นิ่ง มีความหงุดหงิด อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หรือรู้สึกอยากเอาชนะ พยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะกระตุ้นโทสะ การทำสมาธิ หรือการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยได้มาก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม คือ ความใจร้อนและทิฏฐิของคุณเอง การยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆ หรือสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น ต้องระวังการกระทำที่รวดเร็วเกินไป จนเกิดความผิดพลาด คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ช้าเป็นการ นานเป็นคุณ ก่อนจะพูดหรือตัดสินใจอะไรเสมอ ให้นับหนึ่งถึงสิบในใจ ใช้เหตุผลและความเมตตา จากพลังดาวพฤหัสบดีนำหน้าอารมณ์ การเงินตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น และหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงินในวันนี้ ความรัก หากรู้สึกหงุดหงิด ให้พยายามแยกตัวออกมาอยู่เงียบๆสักพัก เมื่อใจเย็นลงแล้วค่อยกลับไปพูดคุยกันด้วยเหตุผล